ไปกันเลย เอ้าเห็นยังกรุกกลัวอยู่นี่
โอ้ยกำลังต่อสายไฟนี่แหละนี่สายตู้นี่แหละสบายดีเนาะซอยนะเว้าอ้างเพิ่นต่อนะสายไฟอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีสบายดี สบายดีบ่ดำ โอ้บ่อ่างเนาะโดยสบายดี อ๋อต่อสายไฟอยู่เนาะ
มันสิบ่ทันงานได้นี่มันค่ำแล้ว
อ๋อ แม่นพี่น้องเอ้ยอย่างไดทางทีมงานเฮาเอากระคักได้พี่น้องเอ้ย
เอาข้างนี้นะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเด้อเอามาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ ระหว่างเดินเฮือนของบ่าวบุญเผยเองกับเฮือนบ่าวดำพี่น้องเอ้ยเนาะก็มื้อนี้ก็บ่ได้ไปเวียกนำเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะก็อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยซอยเวียก ในงานดองหรือว่างานแต่ง ของบ่าวดำพี่น้องเอ้ยเนาะกามื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อกะเกียมเนาะพี่น้องเอ้ยเป็นโต๊ะเป็นตั้งเป็นเต็นเฮากับคนมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็คือ รอพี่น้องเอ้ยพักเที่ยงสักก่อนมื้อแลงก็สิพากันเซตโต๊ะเซตตั้งเนาะพี่น้องเนาะเพื่อว่ามื้อแลงนี่เพิ่นก็มีการ คบงานพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นทาง วงดนตรีมาลงพี่น้องเอ้ย สิเป็นไผนั่นก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะไป พี่น้องเนาะโอ้เจ้าถึกแท้นี่เนาะ เพิ่นเอา เต็นท์เอาหยังมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้มันเป็นสีแบบๆนึงเด้อพี่น้องเด้อ ภาพกับบ่ทรงคักบ่ได้เด้ไม้กันสั่นก็บ่ดีบ่ได้ช่วงนี้ โอ้ยงานดอง งานแต่งบ่าวดำพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวดำบ้านเฮา โอ้นี่เพิ่นนั่งอยู่แซวเดียวสบายดีบ่าวดำ
โอ้ยสบายดีเนาะ
โอ้เจ้าบ่าวได้เจ้านี่เนาะ
โอ้ยเจ้าบ่าวก็เมื่อยแล้วนั่งท่ากินข้าวสิเป็นลมเลยเจ้าบ่าวก็ได้
โอ้สบายดีบ่คำอุทุมพร บ่าวแหวนเมืองโพนทองเนาะ
โอ้ยสบายดีเนาะ
อ๋อบุ
โอ้ย
เอาสบายดีพี่น้อง
บ่าวแสนบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยว่าเอ้ายังบ่ทันได้ไปเวียกไปงานบ่มื้อนี้
โดย ยังบ่ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวซอยเวียกเพิ่นก่อนเนาะโอ้นี่สาวๆทางไหนเด้น่ะ
บ่าวแสน ยังบ่ได้ไปเนาะ โอ้ เนาะพี่น้องเอ้ยว่าบ้านเฮาบ่นี่
เบิ่งแน่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย
อ๋อโต
โอ้
บ้านเฮางานรองได้เนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ถือว่า งานหลายบ่บ้านเฮามื้อนี้เนาะ
แม่นงานหลายเนาะ
มีทั้งงานดองงานบุญ
ก็หยุดก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ซอยเวียกซอยงานเพิ่นก่อนเนาะ
ขึ้นเฮือน โดยโอ้
ต่างภาคกันกลางเต้นกันแล้วก็
แม่นเนาะ ถือว่า
เข้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังรอแบบอยากกินข้าวแล้วบ่
อยากกินข้าวเดี๋ยวนี้
แม่กินข้าวก่อน
อ๋ออยากกินข้าวบ่
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่
ถือว่าลุยกันแต่เช้าพุ่นเนาะ
แต่เช้า ยังไม่ได้กินข้าวอยู่เนาะ
กินข้าว
อ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยงานดองบ้านเฮาก็
เพิ่นยังพากันเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะจักเฮ็ดหยังได้กินหลายอย่างอยู่เนาะ
กาเกียมอยู่พี่น้องเอ้ย แม่นเดี๋ยวสิไปถามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าทางแม่ครัวเฮานี่เฮ็ดกินหยังเด้ ทาง
โอ้ย
ทีมงานเฮานี่ว่าอยากเข้าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อยากข้าวสีเหลืองมั้ย
แม่น โอ
เปลี่ยนสีเนาะ
้ เปลี่ยนสีบ่ แสดงว่าบ่แสนหิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ยบ่ปากเลย
หิวข้าวแล้ว
เดี๋ยวเนาะก็อยากอยู่แล้วพี่น้องเนาะ
โอ้อยากอยู่ได้พอจันเนาะ
แต่เอาไปจับกล้องยังมือชัดเนาะ
โอ้ มือสั่นนะพี่น้องก็อยากเข่าแห้งนี่ล่ะ โอ้ยภาพบ่นิ่งก็ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลาย
มือกล้องกันสั้นบ่ว่าบ่
มือก็ชัดเนาะ
ๆหิวข้าวแห้งเลยมื้อเช้านี่ก็ไปคนเบียร์ซอยบ่อดำแต่เช้าพี่น้องเลย
แม่น คนเบียร์
บ่ค้ำมาผู้เดียวบ่น่ะ
แต่คือพ่อเลยพี่น้องเนาะ
บ่ชิดไปทางไหนจ้ะ
ผมว่าจิตเพิ่นจักกู
อ๋อคุณบ่ไปนี่คุณบ่น่ะ
จิตนี่ลี่ตลอดสบายจิตเนาะ
โอ
เอากับกลางเอากลางเต้นเรียบร้อยแล้วเนาะมีแต่ว่า
้ โดย
มื้อพุ่นแหละเนาะหรือว่าตอนแรกเนาะมันลืมไปพี่น้องตอนแรกมันจะว่า
มื้อแลง โอ้มีการควบงานบ่มื้อแลงนี่
งานเนาะ แม่น
โอ้
ตะกี้
มีการควบงานนี่ถือว่า
แม่พี่น้องเนาะ
พอดมาม่วนกันได้อพี่น้องเนาะ
แม่น
โอ้อยากจักเด้บ่าวแสนอย่าวงตีใช่เด้มาดงนี่เนาะคีย์บอร์ดบ่าวแสน
อยู่นำนี่แหละเนาะ
น้ำนี่บ่
แม่โคโซกันอยู่นี่แหละโคโซกัน
โคโซก็เป็นมือกล้องดอกพี่น้องเนาะ
โอ้ วาดแม่นี่บ่ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเบิ่งถ้าส้มกันมาแรงพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดยโดย
โดยว่างานดอกหมอดำเพิ่นคึกคืนมโหฬารซำใดพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยสิไปก็สิไปหาบ่ชิดเพิ่นก่อนเนาะว่าแสนเนาะระวังรอกินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ไปเอาสบายดีเบิดทุกคนเด้อโดยอยู่ดีมีแฮงเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบายเฮ้ย
ผู้เด็กหน่อยหน่อยก็สบายดีพวกละ สบายดีโอ้ฮักเฮ็ดอีหยังอันนี้ งานดองบ่โอ้เอ้าสบายดีบ่จิต
เอาเลยโอ้ย
เจ้ามานั่งหยังอยู่นี่เลย
สบายดีพี่น้องสบายดี้
โอ
ตัดคลิปมาบุญไปแมน้
ตัดคลิปบ่โอ สิไปทางไหนเนาะบ่จิตมื้อนี้เนาะ
ตัดคลิป มื้อนี้คือสิไปเก้งกระเบาเนาะ
แกงกระเบาบ่
มีเวียกแน่เนาะอยู่ทางนั้นก็ได้
โอ้มีเวียกเนาะ
ไปได้บ่ได้ไปแล้วบ่มื้อนี้
บ่าวบุญเผยบ่ได้ไปพี่น้องเนาะเพราะว่าค่าซอยเวียกเพิ่น
ต้องเฮ็ดเวียกอยู่นี่เนาะ
แม่นเพราะว่าบ่าวบุญเผยก็เป็นเคยอีกเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาต้องสู้เด้อสู้
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันนี้ก็พุ่นแหละ
ก็
เดี๋ยวมาแต่เวียกผู้ใดเนาะพ่อพี่น้องจะได้มา
โดย
ร่วมงานนำเนาะ
อีกอย่างก็เพราะว่า เคยเพิ่นน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เคยหน่อยแม่นบ่
แม่นเพิ่นก็ยังบ่แบบคนบ่หลายหั้นนะต้องซอยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าหยุดพี่น้อง
มี บ่าวเวนเพิ่นไปนำบ่มื้อนี้
ว่าแวนก็น่าสิไปอยู่
ไปเนาะ
ไปบ่คือบ่ไปแหละพี่น้องเพิ่นก็เป็นแบบบ่สบายอยู่นะว่าจิตเอ้ยไปทางไหนก็พกยาไปตลอด
โอ้ยเนาะสุขภาพ มีอันน่ะบ่าวดำดีเนาะ
แม่น
บ่าวบุญเผยเนาะคือหยุดแม่นบ่
แม่น แม่น
กินแน่ๆเนาะ
บ่แวนจักสิ
บ่าวเวนนี่ยัง
บัดเดี๋ยว50 50เนาะ
เบิ่งก่อน สุขภาพนี่คือนักแฮงเนาะแม่น
โดย แม่นแม่นนะบ่จิกกินข้าวกินน้ำมาเด้อบ่
คือนี้ เรียบร้อยแล้วได้บ่าวบุญเผยกินแล้วนี่
อ้าว ยังพี่น้องเอ้ยเนาะ
ข้าวเช้าอันใด
ยังอยู่พี่น้องเอ้ย
เจ้าอยู่หยังนี่ 11 โมงนี่เด้
เพราะว่ามื้อเช้านี่ ออกไป คนเบียร์ซอยเขาบ่าวดำบ่แซนเพิ่น
โอ
ออกตลาดมื้อ้เช้านี่
บ่ได้กินฮอดข้าว
และ ยังทันได้กินข้าวเพราะว่าทางแม่ครัวเพิ่นสาวกินค่ำสาวบุญเพ็งเพิ่นนั่งเฮ็ดกินอยู่พี่น้องเอ้ย
เอา ยังเฮ็ดอยู่แม่นบ่
แม่น
ไปเบิ่งแล้วบ่หรือว่าจังไดเฮ็ดแล้ว
ยัง
โอ้สิพาเพิ่นไปอยู่บ่
บ่ฮู้ ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะ
พาไปเบิ่งเนาะว่าเฮ็ดกินหยังติ
จังใดก็ถ้ากินข้าวกินน้ำกันก็ได้บ่จิเด้อจังไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันเนาะ
ต้องถามบ่แสนเพิ่นพี่น้องบ่แสนเพิ่นไปแล้วจึงไปนำหั้นน่ะ
โดยแม่นนะไปนำกัน แม่นเนาะ
เอา
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เอ้าสบายดีน้องล่ะสบายดีลูก
สบายดีเด้อ
ไอ้ว่าสบายดีอยู่
สบายดี สู้ดูสู้ดู
สบายดีลูก หนูมือสบายดีจ้ะ ไปไว้
เขินบ่
สบายดีจ้ะ สบายดีได้ไหม สบายดีล่ะ
นี่
สบายดีจ้ะ
มือสิ
ดูมือไหม
เฮ้ย
โอ้ยเขินบ่นี่สบายดี สบายดูขึ้นโอ้ยเขินเนี่ยนะเดี๋ยวชื่อเด้อ
เลย คือเนี่ยจะเฮ็ดอยู่เด้เนาะ
แม่นะจังใดกะ
เอาเฮ็ดเอาเด้อบ่บุญเผยเด้อเนาะเด็กน้อยซำนี้แหละกำลังบอกม่วนเนาะ
โดย แม่นจังใดกะสิเข้าไป เบิ่งทางแม่ครัวก่อนเนาะว่าจิตเนาะ
โอเคโอเคพี่น้องเอ้ย
หิวข้าวแห้งได้ว่าจิตเอ้ยสบายดีว่าจิตเด้อ
เด้อ สบายดีพี่น้องสบายดี
ไปจังใดกะเดินทางปลอดภัยนะว่าจิตเนาะ
โอเคโอเคเดี๋ยวตัดคลิปให้แล้วก่อนบ่บุญเผย
โด ยเนาะ พี่น้องเอ้ยนี่เต็นท์เพิ่นก็ กลางเรียบร้อยพี่น้องเนาะสองดังมื้อนี้เพิ่นเอามา มื้อนี้ก็อยากล้มแห้งแน่เด้อพี่น้องเด้อ ว่า บ่ได้ยินก็ขอโทษขออภัยผิดพลาดอะไรก็ ขอโทษพ่อแม่พี่น้องหลายๆว่าซั่นเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งทางแม่ครัวเฮาก่อนบาดนี้ อ๋อทางแม่ครัวก็ได้ ผู้เฮ็ดหยังเด้เนาะสาวบุญเพ็งบ่นี่ อ๋อเถอะ เบิ่งพี่น้องมาลอยเบิ่งก่อน บ่หนึ่งเข่านี่งามแท้เนาะ
น้ำไอ้มากินข้าวไว้ น้ำไอเอกมากินข้าวไว้ อยู่ใช่
ปิ้งจังเด้นี่สบายดีสาวบุญเพ็ง
โดยสบาย้
โอ เฮ็ดหยังเนาะลุกกุ๊กกัวอยู่นี่
ปีกขาไก่เนาะ
ปิ้งไว้เด้ออยากเข้าแห้งเด้นี่พี่น้องเอ้ย น้องไก่เนาะ
โดย สิ่งน้องมัน
เป็นตาแซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ตัว พี่มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อเบิดทุกคนเนาะ
สบายดี
อ๋อกำลังเตรียม
สวยครับ
ผักเพิ่นก็งามแท้นี่เนาะ มีแต่ลำบ่
นี่
<laughs> โอ้ ทางหมักงอกหมักงุงกระตอกกระต้มเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ถือว่ากะเกียมไว้เนาะ
เยี่ยมไม่
มื้ออื่นหรือว่าบ่แลงอีกได้อพี่น้องเอ้ย
แรงอย่างนี้
มื้อมันน่ะมื้ออื่นเนาะ เพิ่นมีแต่ผักหอมผักบัวเพิ่นบ่ได้มีบ่
มีแล้วเลย
อ๋อแล้วแต่เนาะ
สบายแล้วเนาะ
โอ้ อ๋อสบายดีเด้อ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็เอารดน้ำในทางเนาะบ่ให้มันควันพี่น้องเอ้ย โดย คักแท้เนาะ อ๋อเพราะว่าเต็นท์เพิ่นลงบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่องนี้มันแคบเนาะ โดย ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้องเอ้ยว่ามื้อนี้เพิ่นสิมี กินหยังเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ทางในพี่กะ โธ่ เฮ็ดหยังล่ะสบายดีเด้อเบิดทุกคนเด้อแม่ตู้เด้อสบายดี พักกันเฮ็ดหยังน้อน่ะ
โอ้ยพักผ่อนแล้ว
เฮ็ดดอกไม้พักผ่อน
หยิบดอกไม้สพักผ่อนบ่
เออ
เด้อ
พักผ่อนให้หลานชาย
โอ้พี่น้องเอ้ย โดย
พักผ่อนในบ่าวดำเพิ่นมายังเลย
บ่ดำ
บ่ดำดีเนาะ
บ่าวดำดีเนาะเพิ่นแต่งงาน
โอ้ ก็ถือว่าแบบ
กับสาวศรีราชา
น้อยหนุ่มวัยรุ่นเฮ็ดบ่เป็นเด้อพี่น้องเอ้ยมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นได้เฮ็ดเป็นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
คนเฒ่าได้เฮ็ดได้
ทั้งแม่ตู้เพิ่นนี่แหละ คันผู้ว่าอมหมากเคี้ยวหมากเฮ็ดเป็นเบิดเนาะ โดยอ๋อผู้พี่น้องเลยทั้งเบียร์เพิ่นก็โอ้ยจำสิกิน
ทำจะกินมาอื่นนี่นะ
มื้อแลงนี่เนาะมื้อแลงนี่ว่าตู้
แมลงเนาะ
มื้อแลงนี่
แมลงเนาะ
โอ้เพิ่นงานเพิ่นว่าเนาะ
แล้วนักร้องเสียงแหบครับ
โอ้ย เนาะ
ตั้งแต่เสียงมันเต้งเลยเนี่ย
เปลี่ยนชาติเพิ่น โอ้สาวเพลงเขียนแล้วหรือบ่
แล้วแล้วแล้วสิป้อนข้าวลูก
แล้วเนาะ อ๋อป้อนข้าวลูกก่อนบ่ ข่อยก็อยากคือกันได้ล่ะ
อยากเขาอดเอา
อดเอาบ่ข่อยยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่เช้านี่
หาป้อนลูกเนาะ
แม่น ไล่ป้อนเพิ่นบ่เพิ่นไปใช้ซะตอนนี้
หาดิ่งแล้ว
โอเคพี่น้องเนาะ สาวบุญเพ็งมีลูกจักคนบ่
สองคน
สองคนบ่
ยิงหนึ่งชายหนึ่ง
ยิงหนึ่งชายหนึ่งเนาะ
โดย
โอ้ดีแด้ดีแด้พี่น้องเลย อ๋อเพิ่นเอาข้าวไปเตรียมไปป้อนลูกเพิ่นได้พี่น้องเลยเนาะนี่ป้อนลูกป้อนหลานเพิ่นว่า พี่น้องเลยเนาะถ้าเบิ่งถ้าส้มนำกันบัดรับประทานอาหารเพิ่นได้พี่น้องเลยหมู่ว่าทั้งแม่ครัวเพิ่นสิมีหยังเนาะกินมื้อนี้ โอ้
ใช้อันนู้นนะลูกมากินข้าวมาแม่ป้อน
เอ้า มาแล้วบ่ลูกหลานสบายดี
สวัสดี
โอ้อันนี้เป็นงานหยังลูก ฮะ
เรื่องดอง
งานดองไผ
ดองกระดำ
บ่ดำบ่โอ้อ้ายเจ้าไปใช้ท่ะ
เอาไปดินน้ำมันนุ่น
ไปดินน้ำมานุ่นแหละ โอ้กินข้าวแล้วบ่ลูก
นี่เจ้าน้ำไม่ได้กินข้าว
ยังไม่ได้กินข้าว กินแต่แม่ป้อนนะ
ลูกหลาน
อ๋อกินข้าวแล้วเมื่อช่วยน้ำแล้วลูกเด้อ โอ้นี่สาวเพว่าเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ ลูกของบ่าวบุญเผยเองนี่แหละพี่น้องเลยลูกสาวหล่าเพิ่น กินข้าวกับแม่เพิ่นป้อนนี่พี่น้องแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
เออกินล่ะกินในหลายเด้อแมลงเต้นลำวงนำกันบ่แมลงนี่ เอาเต้นลำวงกันเนาะ <laughs> ถูกพี่น้องหลายคู่หลายคนมามื้อนี้ก็ได้ ไปพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งถ้าชมกันบัดรับประทานอาหารโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ ตู้เฮาก็มาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ มาฮอดถึงเพิ่นกำลังเดินชายพวกชายไผยังต่ออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ตู้นี่ก็เป็นของอันน่ะทั้ง ของว่าบุญเผยเองพี่น้องเอ้ยเนาะ มาซอยทั้งบ่อดำมื้อนี้ บ่มีเงินมีหยังซอยก็ซอยด้านความมูลความซื่อนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะให้ทั้งบ่อดำเพิ่น เพราะว่า มื้อนี้ก็ลมแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย ทางใดก็ถ้าบ่ได้ยินก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เฮากำลัง เดินสายไฟหรือว่าตั้งเครื่องเซ็กเครื่องพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย อ๋อเครื่องเฮา ตู้ลำโพงพี่น้องเอ้ยใจมักพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าก็บ่ใหญ่บ่โตหรอกพี่น้องเอ้ยประมาณกลางๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ในใจก็อยากได้ใหญ่กว่านี้อยู่ เพราะว่าเรื่อง ทุนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ใจมักบ่าวบุญเผยก็ได้ เอ้าเห็นยังกรุกกลัวอยู่นี่
โอ้ยกำลังต่อสายไฟนี่แหละนี่สายตู้นี่แหละ
สบายดีสบายดี สบายดีบ่าวดำ
สบายดีเนาะซอยนะเว้าอ้างเพิ่นต่อนะสายไฟอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้บ่าวอ่างเนาะโดยสบายดี อ๋อต่อสายไฟอยู่เนาะ อ๋อ
มันสิบ่ทันงานได้นี่มันค่ำแล้ว
แม่นพี่น้องเอ้ยอย่างใดทางทีมงานเฮาเอากระคักได้พี่น้องเอ้ย
เอาคักอยู่ย่านใหม่
คักแน่นอน
แม่น
อยู่นี่
แรงนี่เบิดคืนโซเจ๊ก
เบิดคืนเท่าแจ้งเพิ่นว่าเนาะ
ขอแจ้งเลยเนาะ
เก่ง
โดยเพิ่นกำลังเดินสายไฟอยู่พี่น้องเอ้ยมาฮอดแต่หึงนะบ่นี่
หากมานี่แหละ
หากมานี่เนาะ
กำลังจะเฝ้าๆอยู่นี่แค่มันบ่ทัน
คอยเป็นคอยไปได้พี่น้องผ้าได้บ่ดีได้บ่ <laughs> โดยหาจังใดก็ให้เพิ่นต่อไปก่อนพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งสะสมน้ำกันพี่น้องเอ้ยบ่ได้นี่ก็ได้สิได้คู่ได้คนนี่ดอกพี่น้องเนาะ
อันตรายเลยเนาะตู้ใหม่นี่ก็
โอ้ย เนี่ยพี่น้องเอ้ย เป็นพวก power เครื่องเสียงเนาะ ก็ เป็นของทั้งบ่าวบุญเผยเองพี่น้องเอ้ยถ้าว่า power sub bass เฮานี่ก็ยังบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบุญเผยอยากได้ตัวมา sub bass ใหญ่ๆเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่างบบ่พอพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเฮาเอา MPE 1,500เนาะมาขับเบสพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ถ้าจริงหลักๆก็มันก็ขับบ่ได้ปานใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นไม้ดินเสียงกลางแต่ว่าบ่าวบุญเผย ขึ้นบ่หลายก็เลยเอามาขับเบสพี่น้องเอ้ย4ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ จังใดก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้องเอ้ย สบายดีสาวบุญเพ็ง
สบายดี
อ๋อจังไดเจ้าน่ะซอยเวียกซอยงานเพิ่นแล้วล่ะบ่
แล้วแล้วก็ยังเนาะ
แน่นอนเนาะ โอ
ก็ยังแต่ตอน้แดงก็ได้มานั่งเศร้าเมื่อย
นั่งตอนแดงเนาะ จังไดเจ้าบ่แรงนี่ แอวลัดบัดบ่
โดย
<laughs> ใช้แอวเด้งๆเด้ สบายดีล่ะสบายดีเด้ สบายดีจ้ะ
สวัสดี
โอ้เต้นเก่งบ่เจ้าน่ะ เต้นเก่งบ่เต้นเห็นอยู่ เด้งๆอยู่ โอ้ พี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะบ่แดงนี่เนาะ โดยสาวบุญเพ็งเพิ่นก็โอ้จังหน่อยก็เตรียมอาบน้ำป้าแป้งแล้วเพิ่นว่าเนาะ คือมื้อนี้น่ะถือว่าเพิ่นจัดเต็มพี่น้องเอ้ยเนาะเครื่องเสียงของ บ่าวบุญเผยเองพี่น้องเอ้ยเนาะ มาลง เป็นงานดองทั้งเบาดำพี่น้องเอ้ยซอยบ่มีเงินซอยเพิ่นก็เอาทั้งแบบเครื่องเสียงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาซอยเพิ่น ให้พ่อแม่พี่น้องได้ม่วนได้ซื้อน้ำกันมื้อแลงนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชมน้ำกันพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมื้อนึงเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าบ่าวบุญเผยเนาะไล่เอาเครื่องเสียงหรือว่าตู้ลำโพงพี่น้องเอ้ยเนาะ มาออกในงานดองมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ของบ่าวดำเพิ่น ก็ จังใดก็ ถ้าเบิ่งถ้าชมน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเครื่องเสียงเฮาสิดังดีส่ำใดพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยเครื่องเสียงก็เท่าที่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้สาวบุญเพ็งนี่เป็นแดนเซอร์บ่บ่ได้ <laughs> ไอ้เพิ่นเป็นมือกล้องให้พี่น้องเลยเนาะ โอ้จังใดก็ เบิ่งชมน้ำกันพี่น้องตอนนี้กำลังเดินแบบพวกไทยพื้นอยู่พี่น้องเนาะถือว่าสำเร็จแล้วเนาะ จังใดก็ถ้าเบิ่งถ้าชมกันพี่น้องเลย โอเคเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าบ่าวบุญเผยเนาะได้เอาเครื่องเสียงพี่น้องเอ้ยเนาะมาลงในงานดองบ่าวดำนี่ก็ ดีมุกดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ จังใดก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผย Channel เป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมา ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆหลาย ที่ว่าบ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ค่าน้ำมันพี่น้องเอ้ยเนาะ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม จังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแฮง คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเนาะ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา บ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็สิขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อหน้าหรือว่าคลิปต่อไปจะติดตามกันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย